อาจารย์คะ เลือกคำถามใหม่ค่ะ
ให้ผมแนะนำยามุ่งเป้าตัวใหม่ๆใช่ไหมครับ ปัจจุบันนะครับเนื่องจากเทคโนโลยีการถอดรหัสพันธุกรรมมะเร็งเนี่ยค่อนข้างก้าวหน้าไปมากครับ แต่เดิมนะครับเราก็รู้จักว่ามียีนมะเร็งเนี่ยมีตัวชนิดไหนบ้างนะครับ แล้วเราก็พัฒนายานะครับตามยีนมะเร็งที่เราพบ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมียามุ่งเป้าตัวใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ ยาที่ได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับว่ามีประสิทธิภาพดีในการรักษามะเร็งนะครับ ถ้าเป็นยีนนะครับ NTRK นะครับก็จะเป็นยาที่เรียกว่า entrectinib นะครับหรือว่า larotrectinib นะครับซึ่งเป็นยาที่ยับยั้งที่ยีน NTRK โดยตรงนะครับหรือแม้กระทั่งตัว HER2 นะครับซึ่งเป็นยีนที่เราพบเมื่อก่อนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนายา HER2 ชนิดใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยา HER2 แบบทานที่ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นเข้าสมองได้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งการเอายีน HER2 มาคู่กับยาเคโมแล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกาย แล้วก็สามารถเป็นคล้ายๆเป็นจรวดนำวิถีไปสู่เซลล์มะเร็งที่มีการแสดงออกของยีน HER2 แล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นครับคนไข้คนไหนจะมีประโยชน์จากการให้ยาตัวไหนเนี่ยก็อยากให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อที่จะเราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแล้วก็นำไปสู่การเลือกการรักษาที่เหมาะสมกับเราที่สุดครับ